โอเคนะคะ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ตอนนี้ มันอยู่ดีๆก็ festival โดยไม่ได้ตั้งตัว เนี่ย ก็เลยได้แต่ซื้อดีนะคะว่าซื้ออาหารเตรียมไว้ก่อน ไม่ได้หาของทำอะไรเลย รู้สึกเสียใจ ก็คงไม่ชนะแล้วค่ะ ไม่ได้คาดหวังอะไรอยู่แล้ว สักวันหนึ่งจะย้ายไปอีกหมู่บ้านหนึ่งนะ ทิ้งพวกสัตว์ไว้ก่อน นี่แอบไปปลูกต้นไม้ไว้ที่โคโนฮานะไว้ต้นหนึ่งนะคะ ไม่รู้ว่ามันจะขึ้นหรือเปล่า ต้องดูก่อน เพราะว่าเห็นดินมันขุดได้ก็เลยเอาเมล็ดลงซะเลย <laughs> ที่ ซื้อไอ้เมล็ดอะไรนะเชอรี่ปะหรือว่าเมล็ดต้นอะไรสักอย่างมาแล้วมันพอดีมันปลูกที่บูเบลไม่ได้อะค่ะ ที่มันไม่พอ ก็เลยลองไปดูที่บ้านที่โคโนฮานะดู ที่มันจะมีเอาไว้ย้ายอะค่ะ เวลาแบบสมมติถ้าเราย้ายไปที่ตรงนู้นอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยมันขุดได้มันก็น่าจะปลูกได้มันก็ปลูกได้จริงๆนะเราก็ไปรดน้ำไปอะไรบ่อยๆแต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะขึ้นหรือเปล่านะคะถ้าเกิดเราไม่ได้ย้ายไปต้องลอง ต้องลองดู ดูซิอุ้ยทีมบูเบลมีใครบ้าง ตะกี้แอบขึ้นไปแล้วนะคะว่าไอ้เฮ้ยน่าจะพอได้อยู่ตะกี้แอบขึ้นไปตรงทางที่บ้านออราเคิลอะค่ะ นั่นแหละพอดีมีคนบอกมาในคลิปคือถ้าไม่บอกนี่เราไม่เคยสังเกตไม่เคยเอะใจต้องขอบคุณมากด้วยนะคะที่ทำให้เราเจอที่ตรงนี้ <laughs> ไม่เคยคิดมาก่อนมันน่าจะเข้าได้ตั้งนานแล้วแหละใช่ไหมแต่ว่าเราก็ไม่รู้อะว่ามันมีทางมีซอกเข้าไปอย่างนี้ด้วยนะคะ เยี่ยมเลย อย่างนี้เราก็จะไปวิ่งเล่นบ่อยๆ เห็นมันบอกว่าปิดวัน festival นะคะ festival มันปิด มันเสร็จมันก็ประมาณ6 โมงเย็นพอดีใช่ไหมไอ้ที่นั่นก็น่าจะเปิดพอดีมันบอกเปิด4 โมงถึง4 ทุ่ม โอเค กลับกันมาที่ Cooking Festival ต่อนะคะอร่อย เลิศมาก ของเราก็จะเป็นจุดๆๆนะคะ โอเค น่าจะ พอได้อยู่นะ แต่เราน่าจะแพ้แหละ คุณหมอน่าจะทำอาหารเก่งทั้งคู่นะคะ เราต้องไม่คาดหวังนะคะกับการแข่งอะไรอย่างนี้ เพราะว่า ไม่ได้คาดหวังไม่ได้ ดูสิอาหารเขาเลิศแค่ไหน หัวใจขึ้นแน่นอน แน่ฮีโร่ทำอาหารเก่ง อันนี้ก็จะขึ้นเป็นหน้าเนี่ยเสียงเพลงนะคะ นี่ก็จะเป็นหัวใจ แน่นอน ยังกาฮาวิสก็เด็ดมาทำเองเลย <laughs> เคยทานอาหารฝีมือเธอแล้วเหรอคะ เปลี่ยนแล้ว ตัดไปตอน <laughs> แพ้เลยดีกว่านะคะ <laughs> ตามที่เห็นนะคะ ก็ประมาณนี้แหละ แน่นอนโคโนฮานะชนะนะคะ แน่นอนอยู่แล้ว ดีใจด้วยนะโคโนฮานะ ดีใจแบบไม่เต็มใจอะเนี่ย <laughs> เยี่ยมมากทุกคน พวกเราชนะล่ะ แต่พวกเราก็ไม่ชนะสินะ แต่ว่าคนของฉันก็ทำได้ดีที่สุดแล้ว ถึงแม้ว่าเราจะแพ้แต่ว่าเราก็ พยายามจนถึงที่สุดแล้ว นายพูดถูก ฉันคิดว่าเราจะแพ้แล้วซะอีก แต่ว่า เราโชคดีนะไปครั้งนี้ ครั้งหน้าฉันจะพยายามให้มากขึ้นกว่านี้ เตรียมพร้อมไหมล่ะ ฉันไม่ใช่คนเดียวนี่นะที่จะ แบบประมาณว่าปรับปรุงให้มันดีขึ้นเนี่ยฮะ เจอกันครั้งหน้านะ อ่าฮะ โอ้ย3ดอกไม้แล้วเหรอเนี่ย ไม่น่าเชื่อ เฮ้ย ครั้งต่อไปเป็นอะไรอ่านไม่ทัน ช่างมัน ค่อยไปดูในปฏิทินเอาแล้วกันนะคะ จะได้เมล็ดอะไรมาปลูกอีกกันเนี่ย <laughs> เวลาแพ้นี่ทีไรนะ ไม่ต้องไปซื้อเมล็ดจากกอมเบ้นเลย ค่ะ ได้เมล็ดแตงกวามาอันนึง ให้ทีหลายๆอันก็ดีนะ ขี้เกียจวิ่งไปซื้ออีกหมู่บ้านหนึ่งอะ ครับ โอ้ยหัวใจกว่าจะเต็ม อีกประมาณสัก 3-4 รอบได้มั้ง ถ้ายังแพ้อยู่อย่างนี้ อ้อยอีกครั้งเดียวนี่นะ ใช่ almost there แล้ว เกือบทำได้แล้วนะ Harvest Goddess ลาลาลา เย้ เดี๋ยวเราก็จะไปที่โคโนฮานะก่อนนะคะ ไปดูว่าใครมี request อะไรหรือเปล่า อุ๊ย อุ๊ย ตื่นเช้าวันใหม่มามีอะไรด้วย สวัสดีตอนเช้านะทาน่า วันนี้เป็น Harmony Day อ่ะ ฉันก็เลยเอาของขวัญมาให้เธอ อ๋อ วันนี้เป็นวัน Harmony Day ไหนเอาอะไรให้ เย้ เอาเค้กให้เหรอ เย้ มีของกินแล้ว ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างนะ หวังว่าเธอจะรู้ว่าฉัน appreciate ว่าซาบซึ้งเธอมากแค่ไหนเหรอ ประมาณนี้เหรอ รักนะ จุ๊บจุ๊บ <laughs> น่ารักอะ คาวาอี้ คาวาอี้เดสเน่ น้องเข้ม โอ้โห นี่ อยากจะให้ดูอะไรนี่นะคะ โอ้ยนี่มันยังเดินอยู่เลยนี่ นี่ เราได้เข้มมาแล้วนะคะ โอ้โห หัวใจเต็มเชียว ก็ <laughs> ไม่มีอะไร ไม่ดูนี่เฉยๆแล้วก็เมื่อวานทำ request ได้ ช่อดอกไม้มาก็เลยเอาดอกไม้มาใส่ในบ้านนะคะ เห็นน้องเข้มชอบดอกไม้ ว่าแต่แมวมานี่ นี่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 ต้องเอาให้เข้มดูทุกวันนะคะ เข้มชอบเข้มชอบแมว ไป หมดหน้าที่ของแกแล้ว <laughs> เอาอะไรให้เข็มเดีย อันนี้แล้วกัน ดอกไม้ อ่ะให้ ก็ยังให้ทุกวันอยู่ดีนะคะ โอเค วันนี้ที่เป็น Harmony Day นะคะ เราก็จะเดินเดินเข้าเข้าออกออกบ้านแบบบ่อยๆ เพื่อให้ <laughs> มีคนเอาขนมมาให้ มันเป็นจุดประสงค์นะคะ ที่ว่าถ้าเกิดเดินเข้าบ้านช่วงเช้าเช้าเที่ยงเที่ยงอะไรอย่างงี้ก็จะ เลยนะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงของน้องแอช ช่วงเช้าถึงเที่ยงจะเป็นช่วงของแอช กลางวันถึงบ่ายๆจะเป็นเข้ม ส่วนดึกๆเลยก็จะเป็นมิคาเอลนะคะ ที่จะเอา ช็อกโกแลตมาให้ อย่างตะกี้ อย่างที่เห็นนะคะ แต่ว่าพอดีแต่งแล้วไง น้องเข้มก็เลยให้คนแรก คนอื่นก็ไม่รู้จะให้หรือเปล่านะ ถ้าได้ก็ดีจะได้เอาแบบ เผื่อเอาไปใช้ทำอย่างอื่นนะคะ ไปขายไปให้คนอื่นอะไรอย่างงี้ โอเค ไหนดูซิว่าจะมี คนอื่นมาวันนี้จะอยู่บ้านทั้งวันเลย โอ้ยหรือว่าพอแต่งงานแล้วจะไม่มีใครขนมมาให้ เข้มไม่เอานะเราจะได้กินขนมเยอะๆไง แล้วเนี่ย2 วันแล้วยังไม่ไปไหนเลยเนี่ย ยังไม่ไปทำงานเลยเนี่ย เข้มเนี่ย เว้ย ขอขนมเถอะนะ เข้ม ก็ยังเจอเกมเหมือนเดิม อ้าย นูแอสมาไหมเนี่ยฮะ อุตส่าห์ วันนั้นอุตส่าห์เอาช็อกโกแลตไปให้นะ ถ้าจำไม่ผิดวัน ตอน winter อะค่ะ feel เหมือนวาเลนไทน์อะอุตส่าห์เอาของไปให้ นี่จะไม่คิดจะให้ของคืนกันเลยเหรอ <laughs> มานี่เลย รู้ไหมพี่ชายเธออยู่ไหนเนี่ย ลืมไปอยู่ในฟาร์มนี่นะ อยู่ในนี่แน่เลย ไอ้โรงปศุสัตว์นี่ไง แอช นี่นะคะ พอแต่งงานแล้วผู้ชายทุกคนก็จะดอกไม้เป็นสีขาวหมดเลย แบบนี้ ไม่มีอะไรจะให้อะ <laughs> ไปดูที่ป้ายประกาศกันก็ได้ชี้ชาเชื้อ เราไม่รอแล้ว รู้สึกว่าไม่น่าจะมีนะคะ ถ้าเกิดแต่งงานแล้วก็คู่เราก็น่าจะให้คนเดียวนั่นแหละนะ ไม่น่าจะมีคนอื่นมายุ่งเกี่ยวอีก <laughs> โอเค วันนี้เรา เออว่ะ เมื่อวานยังไม่ได้ไปเที่ยวบ้าน Oracle เลยอะ แย่จัง เดี๋ยววันนี้จะพาไปเดินเล่นนิดนึงนะคะ นี่นะคะ มันอยู่ตรงนี้ นี่ มันก็จะมีเห็ดไปตรงนี้ คือแบบไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่ามันจะมีอะไรอย่างงี้ เพราะว่าไม่เคยได้เดินสำรวจเล่นไงฮะ แล้วก็นี่ขึ้นไปตามทางนี้นะคะ มีหลายที่เลย มีของให้เก็บระหว่างทางด้วย แล้วก็มีพวกลงลิงอะไรอย่างงี้ นี่มีหมูป่าตัวนึง ไปต่อได้ไหม ตรงนี้ไม่ได้ แล้วก็สไลด์ตรงนี้นะคะ เอื้อ เฮ้ย ผีเสื้อที่ไหนเนี่ย โอ้ สีทองเชียว นี่นี่นี่ อ๋อไม่ใช่ดีกว่ามั่วแล้วเรา อยู่ไหนอ่ะอ้าวแล้วเราจะไปบ้าน Oracle ยังไงเนี่ย มาไว้นี่มันตรงที่กระโดดมานี่นะ เฮ้ยเมื่อวานเดินไปยังเห็นอยู่เลยไม่เอา ตรงนี้ไปได้แค่นิดเดียวนะ เอ๊ะ ไปไหนต่อเนี่ย อ๋อนี่นี่นี่ทางนี้นะคะ เปิด4 โมงเย็นถึง4 ทุ่มปิดวันพฤหัสซะด้วยงั้นวันนี้ก็อดมาสิแย่จัง ไม่เป็นไรเราสไลด์ลงก็ได้อะเฮ้อ แย่จัง อ้าวสวัสดีมิเคลผีเสื้อไม่รอดมือหรอกช่วงนี้ยิ่งต้องหาตังค์อยู่นะคะ ตังค์ไม่ค่อยจะมีอัปเกรดบ้านเอื้อเฮ้ยทุกคนเขามันขึ้นว่ะ ไอ้ที่หลังแอบมาปลูกอะไรในนี้ก็ได้นี่นะโหยเลิศอะแต่ว่าเราเข้าบ้านไม่ได้นะ นี่อันนี้โรงเรียนสัตว์น่ารักมาก เอื้อ ทีหลังก็แอบมาปลูกพืชแถวนี้ดีกว่านะคะ <laughs> รู้สึกช่วงไงก็ไม่รู้อะ <laughs> เหมือนไปแย่งที่คนอื่นเขาแต่ว่าที่จริงแล้วนี่มันก็ที่เรานี่ใช่ไหม นี่นะคะเราจะมาเที่ยวบ้าน Oracle กัน นี่ได้เวลานี่เข้าได้แล้ว โอ้โห ห้องนี้แบบว่านี่อะไรเนี่ย ไหนตัว Oracle อยู่ไหนอ้าวนั่งอยู่บนนี้ อยากได้อะไรจากฉันกันเหรอ อ๋อได้เหรอ make something โอ้โห อืม มี speed ด้วยเหรอใช้อะไรเนี่ย ใช้อะไรเนี่ยข้าวอะไรด้วยเหรอมาผสม ทำให้ต้นไม้โตเร็วขึ้นอะไรอย่างงี้อันนี้ทำให้ พืชผลเนี่ยมันออกพืชผลได้มากกว่าหนึ่งอะค่ะได้เยอะขึ้นอะไรอย่างงี้ อันนี้ทำให้สเตย์ให้พลังเรา <coughs> เพิ่มขึ้น50%อันนี้ ทำให้อะไรวะ การใช้ stamina น้อยลงอันนี้คืออะไร จับปลาง่ายขึ้น อันนี้คืออะไรอาหารปลาเหรอยังไม่เห็นมีเลย Night Vision อ๋อเห็นไกลในเหมืองได้ไกลมากขึ้นอันนี้ Cat will love and follow you for Cat เหรอ Cat ในบ้านเราหรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน่าสนใจอาหารแมวแล้วก็กระดิ่งแมวใช่ไหมได้ นี่อะไรอ่ะ หมาหมาจะตาม ชั่วโมงหนึ่งอันนี้อันปาก้าจะตาม อันนี้พวกสัตว์ในป่าจะเป็นมิตรกับเรานะอ๋อนี่ไงเนี่ยอย่างที่บอกเลยว่าพวกเธอเป็นคนทำน้ำหอมแนวแนวนี้ เอาของขวัญมาให้เฉยๆได้ไหมอะ เอาอะไรไปดี อ่ะเอาไผ่ไป ให้ได้ไหมเอาให้ไม่ได้ ตายแล้วแล้วเวลาจะมาจีบ Oracle นี่มันต้องจีบยังไงวะหรือว่าตอนนี้ยังจีบไม่ได้เอ้ยเอ้ยข้างหลังคืออะไรอะเอาเข้าไม่ได้ซะอีก มีอะไรให้อ่านไหม ไม่มีเลยเหรอ โถเอ๋ย แหมนึกว่าจะเอาของอะไรมาให้ได้ซะอีกนะคะโอเคงั้นเราก็กลับกันดีกว่ากลับไงเนี่ยอ๋อนี่ไงทางนี้ คราวนี้นะคะ Cooking Festival เราทำอาหารดาวเต็มมาส่งเลยนะ เพราะว่ามันไม่ใช่ออมเล็ตอย่างเดียวแล้วนะคะ มันเป็นออมเล็ตที่มีข้าวอยู่ด้วย อ๋อ ไหนดูซิว่าจะเป็นยังไงบ้าง หวังว่าจะไม่มีใครทำอาหารเน่ามาอีกนะคะ หวังว่านะ ถ้ามัน เป็นไปได้นะ ไหนดูซิว่ามีใครเข้าร่วมแข่งบ้าง อ๋อใช่ จะพูดให้ฟังนะคะ ประจำเนี่ยน้องเคมวันจันทร์เขาก็จะหายไปทั้งวันเลยใช่ไหมคะ พอแต่งงานแล้ววันจันทร์ก็ยังหายไปทั้งวันเหมือนเดิมค่ะ เดินหารอบบ้านไม่เจอไม่รู้ไปแอบไปไหน เนาะวันจันทร์น่าจะออกเดินทางไปศึกษาดอกไม้แล้วมั้ง อันนี้เดามั่วเอานะคะ เพราะว่าในที่ดูตารางเวลาเขาก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกันว่าน้องเคมไปไหน นะคะ เอาล่ะไหนมาดูซิ ว่ามีอะไรยังไงบ้าง กรรมการถ้าคนเดิมตลอดจะแนะนำทำไม เดินไม่เคยทันใจเจ๊ ช้าตลอดศก มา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 ไหนดูซิดูซิใครเข้าร่วมบ้าง โอ้ย แต่ช่างเถอะ ครั้งนี้จะชนะไม่ชนะมันก็ หัวใจเต็มแล้วนะคะ รู้สึกเจ็บอ่ะ โอ้ฮิโร่ด้วยอ่ะ อ๋อ ฉันอยากจะร้องไห้ นี่มันไม่ยุติธรรมเอาซะเลยอ่ะ อยากจะร้องไห้ โอ้ โอ้ อาหารไม่เน่า เจ้า ดูซิ จานกลางของเรานะคะ อุ้ย ของพวัตอร่อยอยู่แล้ว เหมือนรสชาติที่มหัศจรรย์มาก นี่อยู่เนี่ยล่ะ หัวใจเลย นี่เลิศไปเลยอ่ะ จุดจุดจุด นี่ก็พอได้ แต่เราว่ายังไงก็แพ้ค่ะครั้งเนี้ย <sighs> ทำไมดวงเรามันไม่จะไม่ชนะบ้างเลยอ่ะ โอ้ เสียใจอะเนี่ย ดูดิอาหารหน้าตาเลิศๆทั้งนั้นเลยอ่ะ อ้าว ว่าทำไมฮีโร่ทำอาหารไม่เป็นรูปหัวใจแล้ว อร่อย แต่ก็ยังอร่อยอยู่นะคะ ไอ้ยะ หมอคนนั้นก็ทำเก่งนะ ลืมชื่อหมอ อันนี้ก็หัวใจ เห็นไหมแพ้แล้วเนี่ย งอน เฮ้ยไม่ว่าอาหารเราจะออกมาดีแค่ไหนนะคะ ถ้าคนที่เอาเข้าร่วมด้วยมันไม่โอเคมัน ก็อย่างที่เห็นนะคะ <laughs> เรามาดูกันเลยดีกว่านะคะ ว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะ ไม่ต้องดูก็รู้แล้วอ่ะ เสียใจ ไม่ต้องพามมาก รีบๆ เดินเลยโอ้ย เดินไปทางเราก่อนแบบนี้ไม่มีทางเลยค่ะที่เราจะชนะ มันก็น่าจะบอกไปเลยเนาะ เอ้ย เอ้า ไอ้ยะ บูเบลชนะเหรอ <gasps> เฮ้ย เหลือเชื่อว่ะ ชนะ ครั้งสุดท้ายชนะนะคะ โห กูสาไม่หวังแล้วเนี่ย พระเจ้า ดูเหมือนว่าเราจะชนะนะ เป็นการต่อสู้ที่ยอดเยี่ยมมาก อันสไลด์ คืออะไรวะ <laughs> ไม่รู้ โอ้ย ไม่ไปแล้ว ไม่ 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 ครั้งหน้าฉันไม่ออมมือให้หรอกนะ อะไรอย่างนี้นะคะ ในสุดการแข่งขันวันนี้ก็จบ เย้ เราจะได้แลกมาแพงมาขายเอาเงินกันแล้วค่ะ เฮือเฮือ ครั้งต่อไปเป็นขนมนะคะ เย้ มาเจอ เอาแร่มาซะดีๆ Fancy Carriage เฮ้ย เขาให้อะไรเรามา เขาบอกว่าจะส่งไว้ที่บ้าน ไอ้นี่แน่เลย ไอ้ที่ม้ามันเข็นอะรถม้า เป็นแฟนซีด้วย โอ้ มาจากไหนเนี่ย โถ นึกว่าจะได้แร่มาขาย <laughs> แต่ก็ช่างเถอะค่ะ ได้รถมาก็ดีนะ น่าจะเก็บของได้เยอะอยู่ นี่ หัวใจเต็มแล้ว ดำดาดาดา เยี่ยมมากทาน่า นี่ดูสิว่าเขาสนิทกันเท่าไหร่แล้ว เต็มแล้วนะคะ ถ้ามีหัวใจอีกล้อหนึ่งนี่กรี๊ดอะ ดูเหมือนว่าพวกเขาจะโอเคกันแล้วนะ เธอนี่มันสุดยอดไปเลยทาน่า ขอชมเลย คราวนี้ก็ต้องมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้พวกเขากลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้งหนึ่งก็คือเหมืองใช่ไหม Open the tunnel ใช่ เราเกือบถึงแล้วนะ โชคดีล่ะ เรายังต้องทุบเหมืองต่อสินะ อ๋อ งานเรายังไม่จบแค่นี้นะคะ อ๋อเดี๋ยววันนี้ต้องเอาหญ้าไปส่งให้ หมอก่อน นี่ มีบริการขนส่งนะคะ นกฮูกขนส่ง ซื้อมาแบบใช้คุ้มมาก <laughs> มันขนเราไปได้ยังไงอะทั้งตัวพระเจ้า นี่เลย